การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ขอเชิญเที่ยวชมงาน วันเกษตรภาคอีสาน ประจำปี 2566 ชมนิทรรศการการแสดงผลงานนวัตกรรม และความก้าวหน้าเทคโนโลยีทางการเกษตร จากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การเสวนาและฝึกอบรมอาชีพทางด้านการเกษตร การประกวดและแข่งขันภูมิปัญญาชาวบ้าน การแข่งขันตอบปัญหาทางด้านการเกษตร การประชุมวิชาการเกษตรครั้งที่ 24 งานมหกรรมไก่พื้นเมืองแห่งชาติ งานมหกรรมประกวดควายไทย การประกวดปลาสวยงาม การจัดแสดงพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์หายาก การจัดแสดงนวัตกรรมเครื่องจักรกลทางการเกษตร การจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากกลุ่มวิสาหกิจและเกษตรกรจากทั่วประเทศ เลือกซื้อเลือกหาพันธุ์ไม้หายากหลากหลายชนิด ร่วมชมและเชียร์การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกษตรอีสานครั้งที่ 10 ยิ่งใหญ่ตระการตาในงานนี้งานเดียว อย่าลืม อย่าพลาด งานวันเกษตรภาคอีสานประจำปี 2566 ระหว่างวันศุกร์ที่ 27 มกราคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 5 กุมภาพันธ์นี้ ณ อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานขอนแก่น โทร 043 227 714 นวัตกรรมเกษตรอีสาน มุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ขอเรียนเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมงานเกษตรภาคอีสานประจำปี 2566 นะครับ งานนี้ก็จัดขึ้นที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตรนะครับ คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ตั้งแต่วันที่ 27 มกราคม 2566 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 งานดังกล่าวจะช่วยกระตุ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจการกระจายรายได้ แล้วก็สร้างให้กับจังหวัดมีกิจกรรมในเชิงของการจัดงาน Consumer Fair หรือเป็นอีเวนท์ที่จะกระตุ้นการเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ในงานดังกล่าวมีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการออกร้านของภาครัฐและเอกชน การจัดเสวนาและการฝึกอบรมอาชีพทางการเกษตรนะครับ การประชุมทางวิชาการทางการเกษตร ประกวดนะครับ พืชพันธุ์ไม้นะครับ แล้วก็การแสดงนะครับพืชพันธุ์ไม้แล้วก็สัตว์หายากนะครับ รวมทั้งการจัดแสดงงานนวัตกรรมนะครับ เครื่องมือเครื่องจักรทางการเกษตร ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องการเป็น smart farmer นะครับ หรือต้องการที่จะพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมทางการเกษตรในอนาคตนะครับ มีทั้งการจัดจำหน่ายสินค้า OTOP นะครับ การจัดการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งเกษตรอีสาน ซึ่งการจัดในปีนี้ถือว่าเป็นการจัดครั้งที่ 10 นะครับ อยากเรียนประชาสัมพันธ์และเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับ และผู้ที่สนใจนะครับ เข้าร่วมงานวันเกษตรภาคอีสานนะครับ ประจำปี 2566 ในครั้งนี้